สวัสดีครับที่นี่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้วันที่ 7 กันยายน 2566 อันนี้ก็ปลาหางนกยูงนะครับ ที่เอามาเลี้ยงไว้นะก็ออกลูกแผ่หลาน เยอะแยะเลยนะครับ เลี้ยงไว้เอามากินยุงลูกยุงนะ ก็ หลังหน้าฝนก็จะปรับปรุงใหม่นะ จะได้มีพื้นที่เยอะๆให้มันอยู่นะครับ แล้วก็ระบบน้ำก็จะได้วางให้มันดีๆหน่อย เพราะ น้ำมันขุ่นมากเลย ไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ที่น้ำมันใสขึ้นนี่ก็เพราะว่ามีฝนตกนะ ก็เป็นอานิสงส์นะครับทำให้น้ำใสขึ้นเยอะเลยนะฮะฝน โอเค วันนี้ก็วันที่ 81 แล้ว ของการเลี้ยงปลานิล ปลาดุกและก็ ปลาบึกในบ่อพลาสติกขนาด3คูณ7และก็ 1.4 เมตรนะครับ ก็ วันที่ฝนตก นิดๆหน่อยๆนะฮะวันนี้ ที่บ้านสวน แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งตะวันออกของ จังหวัดอำนาจเจริญก็ ฝนตก ก็แรงพอสมควรนะฮะ ขี่รถกลับมาจากที่ทำงานนะ ก็ต้องเปิดไอ้ ที่ปัดน้ำฝน แบบ เกียร์สูงสุด <laughs> นะครับที่ปัดน้ำฝน เพราะว่าฝนตกหนักนะแต่ก็ตกแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ก็ หมดไปแล้วฟ้าเลิกมืดครึ้มไปแล้วนะครับ ฝนก็จะตกต่อเนื่องเรื่อยๆนะ จนถึงโน่นแหละกลางเดือนวันที่10วันนี้วันที่7ก็วันที่17นะก็ฝนก็ยังตก ต่อไปเรื่อยนะครับว่าเพราะว่าร่องความกดอากาศต่ำก็คือ ร่องเรียกเมฆฝนนั่นแหละมันพาดผ่านประเทศไทยตอนบน ในตอนนี้นะครับ และพยากรณ์อากาศก็มีบอกว่าช่วงปลายเดือนนี้อาจจะ มีลุ้นพายุเข้าประเทศไทยนะครับเพื่อมาเติมน้ำให้เรา ก่อนที่จะหมดหน้าฝนนะ เพราะยังมีบางพื้นที่ที่ยังรอน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกลินๆตกเบาๆนะ มาให้อาหารปลาเรากัน มีไหม กินข้าว กับปลาดุกนะครับ ปลาดุกปลานิลปลาบึก ปลาดุกนี่ก็พอกินแล้ว ปลานิลก็กินได้แล้วนะส่วนปลาบึกนี่ก็ เอาเลี้ยงไว้ดูก่อน <laughs> นะครับ เราเลี้ยงเป็นปีโน่นแหละครับถึงจะตัวโตคักๆนะ ช่วงนี้ก็เลี้ยงเป็นประสบการณ์นะครับว่าการเลี้ยง ปลาบึกในบ่อพลาสติกเราก็สามารถที่จะเลี้ยงดูได้นะ แต่ก็ต้องดูแลแยกนะอันนี้ผม ดูแล้วก็คือสมควรที่จะแยกปลานะครับเพื่อจะได้บริหารจัดการได้ง่ายนะ เพราะว่าถ้าหากปลาบึกมันโตขึ้นนี่มันก็ อาจจะเอา อาหารเม็ดให้นี่ก็คงล่มจมกันนะฮะ <laughs> พอโตขึ้นก็ต้องเอาพวกผักพวก นี่ปลาบึก ผักผลไม้ ของเหลือจากตลาดนะ เอามาให้มันกินนะครับเพราะว่า ปลาพวกนี้มัน กิน พืชนะครับ เราต้องเลี้ยงแยก จะดีที่สุดนะครับ แยกเลยแล้วก็ปลานิลกับปลาดุกก็แยกกันซะ นะ บางท่านอาจจะรู้แล้วแหละนะครับ <laughs> แต่ผมก็เรียนรู้ตามประสบการณ์นะ ประสบการณ์ที่มี 81 วันนะ เพราะว่าปลาดุกมันจะโตเร็วนะมันจะจับต้องจับก่อนนะครับ เคลียร์บ่อก่อนว่างั้นเถอะปลาดุกมันจะโตเร็วกว่าเพื่อนนะ ตามด้วยปลานิลนะครับ แล้วก็ปลาบึกนี่ก็ เลี้ยงไว้นานๆนะ นานๆหลายๆปี ให้มันตัวโตๆนะครับ บ่อพลาสติกก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ขอให้พลาสติกมันทนทานหน่อยนะครับ เมื่อกี้ปลาบึกโผล่ขึ้นมา ก็มีโปรเจกต์ โครงงานที่จะทำอีกบ่ออยู่ตรงโน้นนะครับ ก็ให้ฝนมันลดลงก่อนนะเพราะว่าก็ต้องไปขุดดินจากข้างล่างนะครับขึ้นมาก่อเป็นคันรอบๆนะคันสี่เหลี่ยมอย่างนี้แหละครับ ให้เป็นบ่อปลานะ บ่อปลาเพราะว่าถ้าจะเอาลงไปเลี้ยงข้างล่างเลยเนี่ย กลัวหน้าน้ำมานะครับน้ำมาปลาก็จะไปนะครับดังนั้นก็เพื่อความ สบายใจนะเพื่อ ป้องกัน ปลาที่เราเลี้ยงไว้นะ ก็จะทำอีกบ่อหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะเป็นโครงการที่อาจจะระยะยาวนะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับชีวิตอย่า ไม่ต้องเร่งรีบมันมากนะ เร่งรีบมากก็เหนื่อยนะครับ ค่อยๆทำไป ต้นข้าวของเพื่อนบ้านก็เขียวงามเลยนะครับ เขียวงาม น่าจะ ใกล้ออกตั้งท้องออกรวงหรือยังนะ ก็ทุ่งนาก็เป็นของเพื่อนบ้านนะครับมีวิวข้าว ทุ่งข้าวสวยๆให้ดูนะฮะ ส่วนของตัวเองก็เป็นป่าหญ้านะครับ ป่าหญ้าไม่มีเวลาทำนะ ก็ปล่อยไปไม่เป็นไร เอาไว้ทำตอน <coughs> มีเวลาเยอะๆ โอเค ปลาดุกก็ตัวโตมากแล้วนะครับ วันที่81นะ2 เดือน กับอีกปลาบึก21 วันนะครับ3 เดือนนี่ก็เอาขึ้นได้แล้วนะปลาดุกเนี่ยนะ ดังนั้นถ้าจะขุนปลาดุกขายนี่ก็3 เดือน 2-3 เดือนก็สามารถ ที่จะขุนขายได้แล้วนะถ้าใครอยากเอามาจำหน่ายจริงๆนะครับ อาหารก็ กินเก่งนะปลาดุกเนี่ยครับ แต่มันก็จะมี บางตัวที่มันโตกว่าเพื่อนบางตัวบางทีก็ตัวเล็กนะมัน แย่งกันกินอาหารนะครับ เห็น เขาเลี้ยงใน เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นบ่อกลมๆนะ เลี้ยงเยอะๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็พื้นที่7คูณ3 7 3 21นะ ตามหลักวิชาการก็คือ พื้นที่1 ตารางเมตร <coughs> สามารถเลี้ยงปลานิลปลาดุกได้100ตัวนะครับ100ตัวตั้งแต่40ถึง50มันก็ขึ้นอยู่กับ ความสูงของน้ำนั่นแหละ ถ้าน้ำตื้นก็เลี้ยงได้น้อยหน่อยนะฮะถ้าน้ำลึกตอนนี้ผมมันน้ำลึกนะก็จะเลี้ยงได้เยอะนะฮะ7 3 21ก็ประมาณ 2,000 กว่าตัวก็ลงได้นะ เอาแบบ แออัดยัดเยียดไปเลยนะแต่ว่าปลาดุกมันเป็นปลาที่อดทนนะมีความอดทนสูงนะครับ เลี้ยงง่ายตายยากนะถ้าจะเลี้ยงก็แนะนำเลี้ยงปลาดุกนะครับ ปลาดุก3 เดือนก็ขายได้แล้วแหละนะ ส่วนอาหารก็อาหารเม็ดหรือไม่ก็อาหาร ทำเองใน YouTube เขาก็มี แนะนำเยอะเยอะเลยนะครับ <laughs> วิธีทำยังไงนะ แต่ ผมก็เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะ อ้าว ถ้าไม่มีอะไรกินก็นี่แหละครับ อาหารที่เราดูแลมันมากับมือ <laughs> ก็เอาหัวอาหารผสมน้ำนิดหน่อยนะให้มันนุ่มๆแล้วก็ปั้นเป็นก้อน เกี่ยวเบ็ดหย่อนลงไปนะแป๊บเดียวก็ติดขึ้นมาแล้วล่ะปลาดุกนะจะเอากี่ตัว <laughs> เพราะว่ามันติดอาหารเม็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จับง่ายนะครับ โอเค ฝนก็พรำๆเมฆก็ครึ้มบ้าง แต่ก็ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นนะ วันนี้วันที่ 81 ของการเลี้ยงปลานิลปลาดุกและก็ปลาบึกในบ่อพลาสติกก็ขอจบบันทึกไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ